เดี๋ยว
โอ้ทั้งวัน
วันนี้มาดูวิธีการกรอก ก้อนเชื้อเห็ด อันนี้แล้วแล้วอันว่านี่ อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ไม่ใช่กองเห็ด อันนี้คือรีโอ <laughs> แมนบอรีโอ
เลยหนาวสักงอกเลย
อันนี้คือไอริโอ
แม่ถอดเสื้อมันออก
นะ ออกแล้วนะ
ใส่ข้องับ
อันนี้สอดใส่กันสินี่
อืมใส่ข้อ
ใส่คอมัน
เรื่องมันออกแล้ว
ตบทีเดียวงับ
ไปเบิ่งในโลกผลมันเกิดจาก
สาธุ
แล้วก็ปิดอ๋อ
ออก อยู่ในโรงเกิดจากลากอยู่ในโรง แรงคันบอกมันจะเอาเขาคุณไม่ได้เก็บแล้วอย่างนี้จะไปบ้าน ออกบานตึงๆ
ร้อยหมดโลก โอ้ยฝนตก พ่อมึง
เข้ามาเข้ามา
ยังอีกยังอีก
เอาขนมในรถ ขนมไม่ใส่
เออเอาก็ไปเอา
เดี๋ยวพ่อเอาให้ อย่าไปเหยียบบอกเนี่ย
ต้องรีดให้มันม้วน
นานานานก็ว่าแล้ว
ฮะ
รีดให้มันม้วนเข้าหากันหมดเลย
บอก
จะสวยงาม
หยอดหยอดเชื้อ ยังเปิดฝาหยอดดิ
เออ หนึ่งก้อนจะนะ
โอ้ต้องต้องเอาเป็นหนึ่งก่อน
หนึ่งก้อนตอนนี้หนึ่งเมื่อเด็กก็อยู่เขา ต้องเฮ็ด
อายุข้าวนึ่งไม่ได้
เอายังเอายังผสมแน่นี่กองขี้เลื่อยนี่
เพราะว่าลมเห็ด
มีอย่างแน่นี่
คู่ใหม่
มีผงชูรสโด
ฮะ
คู่ใหม่จิบซ้ำ
ลไม้
ดีเกลือ ห้ำ
โอ้หลายอย่าง
ปูนขาว <laughs>
เราก็คุกกันวะคุกกันแล้ว
คลุกกัน
โอ้มีหลายอย่างเนาะ
เดี๋ยวผมวิธีทำผมจะแก้ขี้เลื่อยอยู่บ้าน
<laughs> ต้องไปแก้กิเลสก่อน พนักงานกรอก
ออกงานมาก่อนนี่แล้ว
กอกไว้นะขี้เลื่อยมันสิเน่าฝนตกใส่นะ ก็เลยกอกไว้
ปลอดเชื้อโควิด ผู้ใดได้กินแล้วสิปลอดภัย
ก้อนละจักบาทนี่ เดี๋ยว เขาขายกัน
สิบบาท
ไป สิบบาท
ก้อนละสิบบาท
อืม
อืม ไอ้หนิงมันยังสั่งอยู่
<laughs> ส่งไก่เขาไปบุรีรัมย์นี่
ต้องทำเยอะกว่านั้น
ฮะ
คันมีตอนนี้ก็ไปเล่าแหละมันบ่มีเนาะ
แล่นผ่านก็เอาไปให้ตัว
อืม บ่มีแล้ว
ใกล้ๆสิ
คันบ่อยู่บ้านไผ
เอาแต่ของเจ้าของ
อยู่บ้านนั่นนั่นเห็นบ่อนเอามาอั่น
ที่ว่ามันออก
ซื้อหอดพันแปดอันได้กินเห็ดบ่พอโล บ่พอโลอีหลีได้ผ้าพันแปด ซื้อมาถิ่มซื่อๆเดี๋ยวเอาถิ่มซื่อๆเนาะ
ก็ได้จุกมันเลย
ได้ได้จุกมัน
ได้แต่จุกมัน
ก็ได้จุกมันกอดคอมัน
ได้แต่ค่าข้อจุกพันแปด
เออ ซื้อมาพัน
ก็ดีกันตัว
โอ้
ไล่ค่าก็หนีเด่น
โอ้ยยามหยอดหยอดเชื้อเองได้นี่เอาอันอันนี้ตีออก
เปิดจุกเลยเด้อ
คือเปิดออกเลย
นี่เดี๋ยวเปิดปั๊บหยอดลงแล้วก็ปิดไว้
อ๋อแล้วก็ปิดอ๋อ
นั่งหยอดด้วยจานนั่งต้อง
เดี๋ยวเว้น
ต้องขยัน
หยอดเสียก็ยากอยู่
เราไปเห็นนั่นเห็นพอถึงนะคะ
ยากตอนกรอก
ยากตอน <laughs> ก็ก็ผสมเลย
ตอนกรอกก็ผสมกับมาอัด
อืมไม่ยาก
วางเลยวางเห็นงานอยู่เนาะ เลยงานมาแม่ฉันเห็นอยู่เห็นอยู่เดียวบ่บ่แม่ก็อดบ่ได้อยู่ แม่ก็อยากรู้ซอย เป็นไง
นั่งสิใครอยู่ดอกใครก็ไปนั่งอยู่วง
งานเด้อ เอามาอีกเด้อ
นะ อันนี้เครื่องอัด เครื่องอัด
ขนาดนั้น
จริงๆจริงๆมันใส่ได้สองข้างกันเนาะ
ไปไหม
ไป
เออสองข้าง
ได้สองข้างเลย
ของข้างคือนั่นพอถือกาดซอย
ว่า
เออสองข้าง
ใส่ได้สองข้างเดียวต้องต้องใส่พนักงานสองคน
มันเสียไปไปเราอยากเห็นเราก็มา
นะ
ที่พอเราอยากเห็นเราก็มาใส่
เราไปใส่หรอ
เห็นไฮโล
อะ
ก็เลยไฮโลเลย
หัวเราไปที่ชอบที่ชอบเล่าโบรา
ไปที่ชอบที่ชอบแล้ว เงืดครับก็แย่บิน
ณ นี่แบบนี้ อยากคิดเรื่องซักมันต้องอาบน้ำ
นี่เป็นวิธีการอัดก้อนเชื้อเห็ดนะ วันนี้นะโอพามาดูนะครับ น้องชายทำ ขั้นตอนแรกก็ผสม ขี้เลื่อยก่อน <laughs> มีหลายอย่างเนาะผสมแล้วก็เอามากรอกใส่ถุงแบบนี้เนาะ กรอกใส่ถุงแล้วก็มาอัด ใส่เครื่องอัดแล้วก็มา ใส่ฝามันเนาะใส่จุ๊บแบบนี้เนาะแล้วค่อยไปหยอดเชื้อทีหลังเนาะครับ
เดี๋ยวไปหนึ่งก่อน
ฮะ เอาไปหนึ่งก้อนปะ เอาไปนึ่งเอาไปนึ่งก่อน
หนึ่งความร้อน สามสี่หาชั่วโมง
หนึ่งยักชั่วโมงอ่ะ
สี่หาไปเลย
สี่หาชั่วโมง ไปนึ่งก่อนสี่ถึงห้าชั่วโมงเนาะ แล้วก็เอาไปหยอดเชื้อ
โมหยอดหยอดไม่เป็น
คุณคือพักผ่อน
ตอนนี้หยอดแล้วอันปะ
เออ
อันนี้นึ่งแล้วแล้วก็มาหยอดเชื้อกำลังเดินนะครับนี่ นี่เชื้อกำลังเดิน ถ้าถ้าเดินเอ่อเดินมาสุดแล้วก็ ใช้ได้นะครับเดินสุดแล้วก็เปิดฝาก็จะ ออกดอกได้แล้วเนาะ หยอดเชื้อเนาะพอเอ่อหยอดเชื้อ มันก็จะเริ่มเดินเนาะนี่ขาวๆนี่นะครับเริ่มเดินเชื้อเดินพอเดินเดินเดินมา สุดแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็เปิดฝาเข้าโรงเนาะเปิดฝาแล้วก็ ออกมาเป็นเห็ดได้แล้วเนาะ อันนี้คือ เชื้อกำลังเดินนะครับ เชื้อเห็ดกำลังเดินเนาะ ฮะ
ถ้าเขาตามไปเบิ่งของเสียมันเดินแล้ว ที่มันเกิดแล้วคนนั้นมันเห็นว่า
อยู่ใส่นังใน
มันก็อยู่หน้าบ้านนี่นั่งแก้ว
ออกเกิดแล้ว
เออหมูมันเกิดแล้วก็หมูพักผ่อนไว้กับนี่ เดินไปทางใดก็ได้ทางคุณก็ได้ทางนี้ก็ได้
นี่เนาะ โอเคนะโอให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ